หวัดดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หัวแต่มาฮอดหม่องเฮ็ดงาน มื้อนี้อากาศ เขาเจ้าว่ามื้อนี้สิบ่หนาวปานใดจ้า ฮ้อน ฮ้อนแน่อยู่ว่าซั่น มื้อนี้ขึ้น 8 องศา มีไผกินข้าวไป มีไผกินข้าวเช้าไปจ้า นี่นี่ โอ้ เบิ่ง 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 โอ้ รถไฟ รถไฟ <laughs> มีไผกินข้าวไปจ้า ข้าวเช้า ข้าวเช้า เอาอาหารมาแต่โรงแรม ได้หยังแหน่ โอ้ย ซอสเซจ ซอสเซจ มาแต่โรงแรม เขาเจ้าบ่ให้นั่งกินอยู่โรงแรมจ้า ได้อีหยังอีก ครัวซอง ครัวซองสองอัน โยเกิร์ต กับกล้วยจ้า มา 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 มากินนำกันเด้อ ฟ้าวกินฟ้าวไปเฮ็ดงานกันจ้า มา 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 จ้า กินก่อน